ของตรงนั้นมันกําลังลดราคาให้ตายร้านนี้มีแต่เฟอร์นิเจอร์ดีๆฉันรอที่จะต่อเจ้าอมแฮมสแมกโดใช่นั่นแหละมีแข็งเอานี่นะเอ่อเรียบร้อยคุณแน่ใจนะว่าไม่อยากให้เราประกอบให้อะ่ะไม่เพื่อนเราทําได้ขอบใจนะเอาละขั้นแรกเราต้องการเจ้านี่กรีส <c oughs> คู่มือไม่ใช่ภาษาอังกฤษนี่แล้วเราจะประกอบกันยังไงไม่ต้องห่วงคงไม่ยากหรอกทําตามภาพเดี๋ยวก็เสร็จแล้วอม,มีแข่งเอาเครื่องมือมาอ้อไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนที่เราจําเป็นต้องใช้อยู่นี่แล้วเอ่อก็ได้แล้วเออจากคำแปลที่ได้คำนี้หมายถึงให้ระวังหรือเอาตัวพุ่งชนอ้ฉันรู้แล้ว อ้ยนี่มันยากจังเลยฉันยอมแพ้แล้วอ้เพื่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้นะดูนี่สินี่ตอนนี้เราคือเจ้านี่เราแค่ต้องเปลี่ยนมาทํางานด้วยกันเป็นกลุ่มเหมือนในภาพนี้นะ่ะกล้าป้าแบตตี้ไม่รู้คืออะไรเอ,อิเหมือนมันจะแปลว่าเอิ่มอ้ทีมเวิร์กใช่งั้นมาลองอีกทีเป็นทีมเวิร์ก ในที่สุดพวกเราก็ทําได้ยินดีด้วยนะเพื่อนเก่งมากเก่งมากเก่งมากงั้นมาลองกันเถอะเออเชนว่านี่ไม่ใช่โซฟานะ